แฟนบอกว่า โปรดฉันกลับบ้านได้ไหมฉันหนาว นิ้วหัวแม่มือวารุตาตอนนี้นะคะ จะเป็นไอติมแท่งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วนะคะ วันนี้ไปเก็บขวดกันเหมือนเดิมค่ะ ก่อนอื่นวารุตาก็ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ ที่ส่งมาให้วารุตากับแฟนเพื่อที่จะทำภารกิจ 99 วัน 99 คลิป ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ -6 องศาค่ะ ก็ หนาวมากๆค่ะ หนาวอย่างไรเราก็จะไม่ท้อเราก็จะไม่ถอย เราจะทำภารกิจของเราให้สำเร็จค่ะ แล้ววันนี้วรุตาก็มีความรู้สึกเหมือนตัวเองจะไม่ค่อยสบาย แต่ต้องออกค่ะ เราต้องทำภารกิจของเราให้จบสิ้นนะคะ แล้วตอนนี้วรุตาก็มองทางด้วยนะคะ มันมืดต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปลุ้นช่วยเชียร์ช่วยส่งกำลังใจให้วรุตา เพื่อที่จะได้เก็บขวดจะได้มีเงินไปสมทบกองทุนเราเยอะๆ ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศหนาวมากๆเลยนะคะ วารุตาก็ต้องใช้ทั้งที่ปิดหูแล้วก็หมวก แล้วก็ใช้แมสร่วมด้วยค่ะ แล้วก็พื้นตอนนี้ก็ เป็นน้ำแข็งค่ะ เดี๋ยววรุตาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แฟนทำเป็นลื่นเป็น <laughs> เหมือนสเก็ตแล้วค่ะ ต้องระมัดระวังมากเลยนะคะ ดูนะคะ มันเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วค่ะ ทุกหยดน้ำที่อยู่ตอนนี้นะคะ ทุกอย่างเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วค่ะ อุ้ยแฟนทำท่าสไลด์อีกแล้ว วรุตากลัวมากๆเลยค่ะ กลัวลื่นล้ม แล้ววันนี้รองเท้าที่ใส่ก็ใส่มาคู่นี้เหมือนเดิมค่ะ แต่เอาขากางเกงคลุมเอาไว้แล้วก็ผูกเชือกให้เรียบร้อย เพราะกลัวล้มอีกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าใส่รองเท้าคู่นี้ล้มมา2 รอบแล้วนะคะ แฟนก็ทำเป็นสไลด์อยู่เรื่อยเลย ดูทางด้วยชายนม วรุตาได้ยินเสียงเพลงเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูใกล้ๆ ว่าเป็นอะไร ใครมาวันนี้ น่าจะพักนะคะ นักร้องน่าจะพัก เพราะผู้คนก็ยัง รออยู่เหมือนเดิม แต่ก็ไม่หนาแน่นค่ะ ไม่หนาแน่น วรุตาเจอ3 บาทแรกค่ะ เจออีก3 บาทค่ะโอ้ยวรุตาเจอแจ็คพอตค่ะ ขอเก็บก่อนนะคะ วันนี้คนก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่หนาตามาก แต่ก็ มีอยู่เรื่อยๆค่ะ เมื่อกี้วรุตาก็เจอแจ็คพอตสุดยอดมากเลยค่ะ มาถึงก็เจอรัวๆ แล้วก็เมื่อกี้ลุงที่แกเก็บขวด แกก็เดินอีกฟากหนึ่งของวารุตาค่ะ เดี๋ยวเราเดิน ไปเรื่อยๆ เผื่อเจออีกสักหน่อยนะคะอุ้ยวันนี้เริ่มต้น ก็เจอสิ่งดีๆแล้วค่ะ เดินไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขวดไปส่งแล้วค่ะ เมื่อกี้เจอลุงไม่แน่ใจว่าแกก็คงจะเก็บไปแล้วค่ะ เมื่อแกเก็บไปแล้ววรุตาก็จะเอาไปคืน แฟนรออยู่มุมนู้นนะคะ เดินก่อน อุ้ยโชคดีเมื่อกี้ที่วรุตาเจอ วรุตามาเจอก่อนลุงอย่างนั้นลุงแกคงก็มาเอาไปแล้วค่ะ วรุตาเจออีก3 บาทค่ะ เดินต่อค่ะกับบรรยากาศวันนี้ มุมนี้คนไม่พลุกพล่านนะคะ คนไม่พลุกพล่านค่ะมุมนี้ เมื่อคนไม่พลุกพล่านแล้วขวดจะพลุกพล่านไหมเนี่ย วรุตามองดูตามถังขยะ ไม่มี นกพิราบยังไม่ไปนอนอีกหรือ เดินต่อเลยค่ะ อากาศหนาวมากๆเลยนะคะ-6 องศาค่ะ แล้วเวลาเรา ถ่ายทำนะคะ เราใช้มือไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ แล้วมันค่อนข้างที่จะหนาวมากๆเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วรุตาเห็นเขาทิ้งไอ้ มันฝรั่งทอดแบบนี้อีกแล้วค่ะ จะเป็นคนที่เสียดายอาหารการกินมากเลยนะคะ นึกถึงตอนที่วรุตาเป็นเด็กแล้วไม่มีอะไรจะกิน ก็เลยมาเห็นเขากินทิ้งแบบนี้ก็เสียดายมากๆเลยค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ วันนี้มีเล่นกันแค่2 คนเองค่ะ ไปค่ะ เดินกันต่อ วันนี้รู้สึกเงียบเหงาอีกแล้วค่ะ แต่วรุตาโชคดีตรงที่เจอเช็คพอร์ต โอ้โห เจอเช็คพอร์ตเริ่มแรกก็รัวๆซะแล้ว ดีใจมากๆเลยค่ะ เช็คพอร์ต เมื่อกี้แถวนี้นะคะ ลุงแกก็เดินผ่านไปแล้ว ถ้าเดินผ่านแบบนี้แสดงว่าวารุตาก็คงจะไม่มีขวดให้เก็บแล้ว เดินค่ะ เดินกันต่อ โอ้ยหนาวมือมากๆเลยค่ะ หนาวมือสุดๆ ดูเก้าอี้นั่งนะคะ ไม่มีใครมานั่งเลยค่ะ เย็นมาก -6 องศา ไปกันต่อเลยค่ะ บรรยากาศเริ่มเงียบเหงา เงียบจริงๆเลยค่ะ แฟนมีอยู่ในกระเป๋าบางส่วน วารุตานี่ค่ะ เต็มถุงเลย เดี๋ยวเราไปคืนกันนะคะ โอ้ย หนาวมือมากๆเลยค่ะ หนาวสุดๆ ไปกันค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ว่ารอบแรกวารุตาจะได้สักเท่าไหร่ โอ้ยมือแข็งมากๆเลยค่ะ จับมือถือเอียงไปเอียงมา <laughs> แข็ง แข็งจริงๆเลยค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปส่งกันนะคะ นี่อีก3 บาทค่ะ รุตาได้2ยูโรกับ3เซนต์เดี๋ยวได้เติมเข้าไปอีก7เซนต์เพื่อจะได้เป็น2ยูโรกับ10เซนต์เดี๋ยวไปรับเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ2ยูโรกับ10เซนต์ได้มาแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะ80 บาทค่ะ ดีใจจังเลยได้เจอแจ็คพอตโอ้ยตัดหน้าลุงแกไปแป๊บเดียวเองค่ะ แกเดินมาอีกฟากวารุตาก็เดินอีกฟากหนึ่งแล้วเผอิญแฟนบอกว่านี่เธอไม่เห็นขวดหรือยังไงกองอยู่นั่นน่ะวารุตาว่าหรอจริงเหรอ ก็เลยรีบไปเอาพอเก็บเสร็จ เห็นลุงแกเดินมาพอดี โอ้ยก็เป็นช่วงเวลาหวุดหวิดนะคะ เป็นแบบนี้ละค่ะ เวลา เราเดินบางทีลุงก็เจอเราไม่เจอเวลาเราไม่เจออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นช่วงเวลาของจังหวะเวลานะคะ ก็เวลาเราเจอกันพร้อมกัน เราก็แบ่งกันค่ะ หรือไม่วรุตาก็ให้ลุงแกไปเลย ก็มันเป็นอะไรที่บางครั้งมันก็สนุกนะคะ เราไม่ได้คิดว่า เราจะเอาแต่ฝ่ายเดียว เราก็สนุกสนานร่วมกันไปด้วยกันค่ะ ได้มากได้น้อยเราก็มานั่งคุยกันนะคะ ไปกันค่ะ ไปกันต่อ ไปดูนะคะว่าวรุตาจะได้อีกสักเท่าไหร่ ไปกันเลยค่ะ Ist kalt?
Ja, warm ist nicht gerade.
Wie bitte?
Warm ist es ja nicht gerade.
<laughs> Warm ist nicht. Ja.
So 3, 4 Grad minus.
Ja.
Sicherlich.
แฟนบอกว่าลบประมาณ 3-4 องศาประมาณนี้ 3-4 องศานะคะ เก้าอี้วรุตากำลังจะบอกว่าเก้าอี้ที่เมื่อวานที่ให้ดูมีคนเอาไปแล้วค่ะ ของสวยๆเห็นไหมคะ มีคนเอาไปแล้วค่ะ เก้าอี้4ตัวที่วางสวยๆมุมนี้ หายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มีคนขนเข้าไปในบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่รู้ใครมาเอานะคะ แต่ก็ดีค่ะ ดีกว่าไปทิ้ง ไว้ให้มันเป็นขยะ ก็ ของเมื่อมันใช้ได้นำไปใช้ดีกว่าค่ะ ดีกว่าไปซื้อโหไปซื้อนะคะ ที่วรุตาชี้ให้ดูตัวละอย่างน้อย50 ยูโร 50 ยูโรก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณตัวละ เกือบ 2,000 เลยนะคะ แพงมากๆเลยค่ะ ก็ถึงตอนที่วรุตากับแฟนจะต้องแยกกันอีกแล้ว เดินดีๆนะ Pass this out ยะ ไปค่ะ เราไปเดินฝั่งนี้ แฟนเดินฝั่งโน้น เดี๋ยววรุตาส่องดูก่อนนั่นค่ะ วรุตาก็มาเดินฝั่งนี้ โอ้ยวันนี้รถไม่มี น้อยมาก ไปไหนกันคะเนี่ย รถน้อยมากเลยค่ะวันนี้ โอ้ย เดินไปนึกว่ากระป๋องโดนเบียบแบนแต่เลยค่ะ เสียดาย มีผู้ชายยืนอยู่ตรงนู้นคนหนึ่งวรุตาไม่เข้าไปนะคะ ถอยค่ะ เมื่อไม่เข้าไปก็ ดูคร่าวๆเมื่อกี้ก็มองก็คิดก็ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ก็ ไปเดินที่ป้ายรถเมล์ต่อกันค่ะ มุมนู้นก็มีของที่เขานำมาทิ้งเห็นไหมคะ รอเจ้าหน้าที่มาเก็บ แต่มุมนู้นเขามาวางไว้หลายวันแล้วค่ะ แสดงว่าเอามาวางไว้เฉยๆไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ ปกติวันรุ่งขึ้นสมมติว่าวันพรุ่งนี้เขาจะมารับนะคะ เขาจะให้มาวางวันนี้ตอนเย็นค่ะ แสดงว่ามุมนั้นเป็นมุมที่เขามาวางไว้เฉยๆไม่ได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาเก็บไป ก็เลยวางอยู่อย่างนั้นตั้งหลายวันแล้วค่ะ ไปกันต่อเลยอากาศหนาวๆแบบนี้ ติดลบ 4-5 องศาก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วรุตาก็มีความรู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยสบายเหมือนกันค่ะ แต่พยายามพยุงตัวเองให้มีสุขภาพดี เพราะว่า ไม่อยากหยุดเพราะว่าภารกิจของวรุตายังไม่เสร็จสิ้นนะคะ ครึ่งทางวรุตาเพิ่งมาถึงแค่ครึ่งทางเองค่ะ อีกครึ่งทางอันนั้นเราก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ แม้จะหนาวอย่างไรเราก็ต้องออกค่ะ ขอเพียงกำลังใจของทุกๆท่าน อยู่กับวรุตากับแฟนนะคะ เราก็มีแรงสู้ต่อแล้วค่ะโอ้ยวรุตาเจอ3 บาทนี่มุมนี้นี่โชคดีมากๆเลยค่ะ ได้3 บาทแล้วเดินต่อค่ะ ไม่รู้แฟนได้ไหม เดินมองซ้ายมองขวาค่ะ นู่นแฟนอยู่ข้างหน้าค่ะ ชายหนุ่มยืนรออยู่นะคะ Hast du ไหน เขาบอก เมื่อกี้ถามเขาว่าได้ไหม เขาบอกไม่ได้ ไม่มีกระป๋อง ไม่มีอะไรเลย ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เดินต่อ เราได้มาแล้วนะคะ2 ยูโรกับ 10 เซนต์80 บาทค่ะ ร้านนี้เขายังไม่ปิดเลยนะคะ ร้านขาย ปลาทอด เฟรนช์ฟรายทอดนะคะ มันฝรั่งทอดค่ะ ร้านขายดอกไม้ก็กำลัง เก็บนะคะ เขาจะมีผ้าคลุมด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ดอกไม้ก็เรียกว่า เป็นน้ำแข็ง เพราะว่าถ้าเป็นน้ำแข็งแล้วดอกเขาจะช้ำกลีบจะช้ำนะคะ จะเสียหายมากเลย ก็เมื่อถึงฤดูหนาว อะไรก็ไม่ง่ายค่ะ เดินต่อค่ะ วรุตาเห็นคนเอาขนมปังก้อนมาวางแบบนี้อีกแล้ว จะเห็นได้ทั่วไปในประเทศเยอรมันนะคะ อาหารการกินจะถูกทิ้งขว้างไว้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ บางครั้งยังเต็ม ยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ ก็มี บางครั้งก็ยังสมบูรณ์แบบอยู่ บางครั้งก็ คือเยอะมากค่ะ อาหารการกินเยอะมาก แทบจะบอกเลยว่าคนที่อยู่ในประเทศเยอรมันนี่ก็คือ ไม่อดอยาก แต่ก็ยังมีอดอยากค่ะ เนื่องด้วยว่า ไม่มีที่ใดที่มีแต่จากความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ไม่มีที่ใดที่จะมีแต่ความอดอยากค่ะ เมื่อมีคนรวยก็ต้องมีคนจน เมื่อมีคนมีอันจะกินก็ต้องมีคนไม่มีอันจะกิน เมื่อมีคนสวยก็ต้องมีคนไม่สวย คือปะปนกันไปเป็นเหมือนกับ หยินกับหยางประมาณนั้นล่ะค่ะ แต่ตัวเราก็ต้อง เดินทางสายกลางนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหนแบบไหนก็ตาม เมื่อมีกินต้องรู้จักกินให้เป็น ยามที่เราไม่มีกิน เราก็จะได้เรียนรู้ค่ะ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างทุกก้าวเดินจะต้องก้าวเดินด้วยความไม่ประมาทค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในทุกๆวันนะคะ ไปค่ะ เดินกันต่อเลย กับบรรยากาศหนาวๆในเมืองประเทศเยอรมัน เมื่อกี้แฟนบอกว่า เราไม่น่าจะเจอแล้วนะ ลุงแกน่าจะ เดินผ่านไปหมดแล้วว่าอย่างนั้น แต่เราก็ยังหวังทุกครั้งนะคะ ที่เรา เดิน ว่าเราจะได้เจอ บ้าง ถึงไม่เจอก็ไม่เป็นไรค่ะ น่ารักแสงสี เด็กของเด็กๆน่ารักมากๆเลยค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ บรรยากาศหนาวมากเลย มองซ้ายมองขวาหาขวดค่ะ ตามถังขยะมุมนี้ก็ไม่มีนะคะนี่ค่ะ ปกติแล้วเวลาคนเขากินแล้วบางทีเขาจะวางไว้ข้างๆ หรือไม่ก็วางไว้ข้างบนค่ะ วรุตารู้เหตุผลแล้วล่ะค่ะ ว่าทำไมถึงไม่มีผักเนื่องด้วยว่า ผักจะเสียค่ะ เป็นน้ำแข็ง เขาก็เลยให้คนอยากซื้อผักก็ไปซื้อไปเอาด้านในนะคะ วรุตาได้อีก1ขวดกับ1กระป๋องค่ะ เมื่อกี้วรุตาก็ไปถาม คนที่ยืนเฝ้าเหล็กนะคะ เขามีขวดเรดบูลอยู่ ก็เลยถามของเธอใช่ไหม เขาบอกว่าเธอเอาไปเลย เอาไปเลย บอกหูยขอบคุณมากๆเลย เขาบอกให้วรุตาเอาไปได้ค่ะ ก็เลยโชคดีได้ขวดอีก2ขวดได้กระป๋องเรดบูลมาอีก1กระป๋องค่ะ บางครั้งเราไปถามเอานะคะ เพราะบางทีเขา วางไว้เฉยๆ บางทีเขาไม่เอากลับบ้านอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ย เราก็ถามเขาก็บอกว่าเออเอาไปแต่ถ้าเกิดว่า เขาบอกว่าเดี๋ยวเขากลับบ้านเองอะไรเงี้ย เราก็คือรู้กันนะคะ คือถามเพื่อให้รู้เท่านั้นเอง ร้านวันนี้ก็มากันยังไม่ปิดนะคะ เมื่อกี้แฟนเก็บไปแล้วค่ะ 9 บาท วารุตาไม่เห็นแฟนเก็บไป 9 บาท เดี๋ยวก็ว่าวารุตาอีกเธอมองไม่เห็นเหรอ บอกเฮ้อ ถ้าเห็นก็คงรีบตะครุบ <laughs> ร้านขายขนมปังนี้ยังเปิดอยู่แน่นอนค่ะ ก็จะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดนะคะ ร้านเครปก็มีคนมายืนรออยู่นะคะ โอ้ยมีหลายคนจังเลย วันนี้แม่ค้าขายเครปดีใจ บรรยากาศหนาวมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดินกันต่อ เราน่าจะได้ส่งกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะวันนี้ เดินต่อค่ะ แฟนบอกว่า เธอเห็นไหมน่ะ มันมีกระป๋องอยู่กระป๋องหนึ่งว่างั้น นี่ค่ะวรุตาเจออีก9 บาทค่ะ เดินต่อค่ะ เมื่อกี้วรุตาเดินมาก็ยังไม่เห็นว่ามีกระป๋องนะคะ แต่พอเดินมาอีกรอบก็จะเห็นค่ะ เพราะว่าการดื่มของคนบางครั้งเขาก็ยังดื่มไม่เสร็จ เขาก็ยังไม่วาง แต่พอเราเดินมาอีกรอบคือเขาดื่มเสร็จพอดีเราก็ได้เก็บค่ะ เดินกันต่อเลยค่ะ เมื่อกี้แบ่งแยกกับแฟนเดินคนละฝั่งกันแล้วค่ะ หนาวมากๆเลยค่ะ มือวันนี้ นี่ค่ะ ร้านนี้ก็เริ่มเงียบแล้วค่ะ หัวแม่มือวรุตากำลังจะเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ เย็นมาก มืออีกข้างใส่ถุงมือแต่อีกข้างไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าเราต้อง
Dankeschön.
ปิดเปิดมือถือค่ะ
Ja,
มันก็เลย
sind wir so ein bisschen in Weihnachtsstimmung.
ไม่สะดวก
Der Glühwein, der schmeckt, der macht uns lecker warm. Und wir singen jetzt noch ein paar schöne
นี่คือหมานะคะ ที่แวบๆก็ใส่ปลอกคอหมา
Seemann-Weihnachtslieder.
ค่ะ
Man spricht ja immer von der christlichen Seefahrt. Das kommt nicht von ungefähr. Denn wir wissen genau, Sankt Niklas,
นี่ค่ะ ข้างบน
da war der Schutzpatron der Seeleute.
จะเป็นกลุ่มที่ร้อง เพลง
Und von dem handelt
วันคริสต์มาสนะคะ
unser nächstes Lied,
จะเป็นกลุ่มคนแก่
damit es der Reinhard zu erzählen hat.
ค่ะ ที่เขามาร้องเพลงรวมกลุ่มกัน
Sankt Niklas, Schutzpatron der Seeleute.
เพื่อที่เขาจะได้มีกิจกรรมร่วมกันในการทำงานนะคะ คนแก่ก็จะได้ไม่เหงาด้วยค่ะ และอีกอย่างเขาก็ได้เงินด้วยนะคะวรุตา คิดว่ากิจกรรมแบบนี้ดีมากๆเลยค่ะ
In einer Winternacht, aus Silber war das Segel, aus Gold der Mast gemacht.
เพลงขึ้นแล้วค่ะ ไปดู กัน
Viel hundert Kerzen brannten, ich sah den Steuermann. Da wusste ich, dass ich Weihnacht zu Hause feiern kann.
บรรยากาศวันนี้ค่ะ คน ไม่เยอะแต่ก็โอเคค่ะ เพราะว่ามันเป็นวงที่เขาร้องเพลงวันคริสต์มาสค่ะ รุตาเจออีก3 บาทค่ะ คนเขายังดื่มกันอยู่นะคะ ร้านนี้เขากำลังจะปิดร้านแล้วนะคะ รุตาอยากให้ทุกๆคนได้มีรายได้ที่เขายิ้มกลับบ้านได้ทุกๆคนนะคะ แล้วก็ทุกๆวันด้วยค่ะ เพราะว่าการที่เราเห็นผู้อื่นเขาเศร้า มันก็ทำให้เราเศร้าตามไปด้วยค่ะเพราะรุตาหาแฟนไม่รู้แฟนอยู่ไหน เดินมาแล้วค่ะชายหนุ่ม ตอนนี้เวลา 19:35 น.นะคะ บรรยากาศค่ะ เมื่อกี้ถามคนยืนเฝ้าเหล็กอยู่ เขาบอกว่าเป็นไงมั่งเขาบอกว่าฉันต้องทำงานว่างั้น เขาบอกว่ามุสหมายถึงว่าคือมันต้อง เขาบอกว่าเอออย่างนั้นเดี๋ยวเธอก็ได้กลับบ้านแล้ว เขาบอกโอเคขอบคุณมากบอกไม่เป็นไร หนาวหนาวแบบนี้นะคะเขาเข้าใจอยู่ คนที่ทำงานอยู่ข้างนอกนะคะ ตั้งหนาวตั้งเหน็บ ต้องเดินยืนอยู่ท่ามกลางความเป็นน้ำแข็งนะคะ แม้กระทั่งวรุตาตอนถ่ายทำแบบนี้นะคะ หัวแม่มือก็จะกลายเป็นไอติมแล้วค่ะ หนาวมาก เหมือนเราเอานิ้วเราไปแช่อยู่ในช่องฟรีซยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคืนอีกรอบหนึ่งนะคะ มองซ้ายมองขวาเราก็จะไปคืนอีกรอบหนึ่งค่ะ ถึงห้างอีกแล้ว การที่เราได้คืนหลายๆรอบนี้ดีมากเลยนะคะ ก็หมายถึงจำนวนเงินที่เราจะได้เพิ่ม ขึ้นมาด้วยค่ะ รอบนี้ก็ไม่รู้สักเท่าไหร่ยังไงก็ต้องลุ้นทุกรอบกันเลยค่ะ ไปกันเลย วางช่วงหน้าหนาวนะคะ จะมีคนมาคืนขวดน้อยมากแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อน โอ้โห รอคิวกันยาวเลยค่ะ กว่าจะได้กัน เพราะว่าช่วงหน้าร้อนคนดื่มเยอะ คนมาส่งก็เยอะด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
Ja, das ist schon
รุตาได้ 99 เซนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเติมไปอีก 1 เซนเพื่อจะได้เป็น 1 ยูโร เดี๋ยวไปขึ้นเงินกันเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ 1 ยูโร
Das ist geil.
แมนบอกว่า ดูว่ารุตา ควัน แฟนบอกว่า ปล่อยฉันกลับบ้านได้ไหมฉันหนาว บอกโอเคอย่างนั้นเราก็เดินกลับบ้านกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าช่วงระหว่างทางกลับบ้านวรุตากับแฟนจะได้อีกสักเท่าไหร่ตอนนี้เราได้3ยูโรกับ10เซนต์ก็ถือว่าเราได้ประมาณ110บาทแล้วค่ะ110บาทแล้วนะคะเวลาพูดก็จะมีควันออกหนาวมากๆเลยค่ะอากาศหัวนิ้วหัวแม่มือวรุตาตอนนี้นะคะจะเป็นไอติมแท่งแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยววรุตาให้ดูที่มือจะเห็นภาพชัดมากๆเลยค่ะว่าหนาวจริงๆเลยค่ะเห็นไหมคะ นี่คือความหนาวค่ะไปกันเลยไปกันต่อเลยค่ะ เวลาพูดแล้วมันมีควันอย่างนี้ก็สนุก หนาวมากๆเลยค่ะหนาวจริงๆเวลาพูดก็ควันออก เขากำลังเก็บค่ะ ทุกที่ทุกอย่างก็เหมือนกันนะคะ การดำเนินชีวิตเราก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ค่ะทุกคนต่างก็วนเวียนอยู่ในวัฏจักรที่เหมือนเช่นเดียวกันนะคะ เวียนว่ายตายเกิดทำกระทำแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบอย่างนั้นอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะวรุตาเจออีก1ขวด3บาทค่ะ เมื่อกี้เจอลุงที่ เก็บขวดด้วยกันนะคะคือบอกว่าเฮ้ดูนี่ก็คือ ก็เรียกว่า เธอ ดูนี่คือใช้สำหรับคนที่เป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทกันนะคะ บอกว่าเป็นยังไงบอกสบายดีลุงแล้วลุงเป็นไงอะสบายดีวันนี้เย็นมากเดี๋ยวกลับบ้านจะไปทำซุปร้อนๆกินว่างั้นหนาวจริงๆเดี๋ยวกลางคืนจะหนาวกว่านี้อีกว่างั้นแล้วลุงวันนี้ได้เท่าไหร่ ประมาณ 2-3 ยูโรนี่แหละเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วว่างั้น ก็ เมาส์กันใหญ่เลยค่ะ ก็แกก็70กว่าแล้วนะคะ ก็มาเดินเก็บขวดในท่ามกลางความหนาวแบบนี้ก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศได้คุยกับแกก็บอกเมื่อกี้ฝากความคิดถึงไปหาแฟนเธอด้วยนะว่างั้นบอกแฟนรออยู่มุมนู้น เดี๋ยวมา ก็ เป็นอะไรที่ นะคะมิตรภาพ จากที่เราได้เห็นหน้ากันแล้วก็ เราก็ได้มาทักทายกันทำความรู้จักกัน เป็นมิตรภาพ จากท้องถนนค่ะ ก็ดีมากๆเลยนะคะตอนนี้เรากำลังเดินกลับบ้านกันค่ะไปกันเลยท่ามกลางบรรยากาศหนาวหนาวหนาวมากๆเลยค่ะ ดู
Ich glaube noch kein Schnee, kein Regen oder Schnee.
ไข่ชเน่ไข่เร็ก
Ja, hier in Süddeutschland hat wohl geregnet.
โอ้ บรรยากาศแบบนี้เราต้องเดินแบบระมัดระวังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ล้อรถก็ต้องเปลี่ยนนะคะ รองเท้าวรุตาติดน้ำแข็งค่ะ ก็ต้องเปลี่ยน ก็สำหรับวันนี้วรุตาก็กำลังเดินกลับบ้านนะคะ วันนี้3 ยูโร 10 เซนต์ก็ประมาณ 110 บาทค่ะ 110 บาทนะคะ เรานำเงินกลับบ้านวันนี้ ก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเรามาด้วยดีเสมอมานะคะ แล้วก็วันนี้หนาวมากวารุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย